สวัสดีครับ พบกับผม The Room Hotel ทาง YouTube Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็พักโรงแรม The Train Hotel ที่หาดใหญ่นะครับ ซึ่งโรงแรมที่นี่นะครับก็จะเป็น ใช้ตัวอาคารสถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่นะครับ อันนี้นอนเตียงหกคนนะครับ ก็ผมนอนสามคืนนะ ก็ ราคาประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ ก็พอดีเนี่ยผม พอดีอาจจะจองข้อมูลผิดนะครับ ตอนแรกว่าขอเปลี่ยนห้องว่าจะมีห้องส่วนตัวไหม private ไหม พอดีเต็มนะครับ ก็เลย ได้ห้องแบบนี้นะ หกเตียงนะครับ ผมก็ตกใจว่า เอ้ย ทำไม จอง หกเตียง ผมตอนผมตก ผมอึ้งเลยนะ ที่ไหนได้ พอดี ผมอ่าไปกดจองนะครับ อาจจะดูข้อมูลผิดนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็มาถ่ายบรรยากาศเตียงรวมนะ ให้เพื่อนได้ดูเนาะ อาจจะได้ รีวิวเตียงรวมบ้างนะครับ นี่นะ ก็จะเป็นย่านสถานี ชุมทางหาดใหญ่นะครับ แต่ จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ ตะกี้ผมไปผิดห้องอ่ะ อ่า เป็นนักท่องเที่ยวชาวมาเลอยู่เนาะ ก็เลย อ้าว ตายละ ผิดห้องนะครับ นึกว่านอนกับ อ่า คนมาเลนะ ไม่ใช่นะ มันดีส่วนตัวนะ <laughs> ก็มีถังขยะนะครับ มีเก้าอี้ มีทีวีนะฮะ ห้องน้ำนะครับ มีชักโครกนะฮะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ อ่างล้างมืออ่างล้างหน้า มีที่แขวนนะครับ ก็ ถ้านอนห้องรวมก็สามารถเหมาได้นะ อันนี้แสดงว่าผมกดราคาเหมานะครับ อาจจะ ดูอะไรผิดๆนะฮะ พอดี ได้ข่าวว่าอยู่มีรถกระบวนทดสอบลงใต้ก็เลยลงช่องหลักของรถไฟก็เลยต้องรีบจองนะครับ เพราะว่าที่พักโรงแรมรถไฟหาดใหญ่เนี่ยเต็มเร็วนะฮะ เต็มเร็วมากนะครับ ตอนแรกขอเปลี่ยนห้องส่วนตัวก็ไม่ได้นะฮะ ก็เลยพอดีผมจองผ่านผ่านแอปนะ นี่ฮะเขาจะมีเตียงบนกับเตียงล่างนะครับ ก็จะมีนี่นะโคมไฟเตียงนอนหัวเตียงนะจะก็จะเหมือนอารมณ์นอนอยู่บนรถไฟนะเนี่ยจะมีหัวเตียงแบบนี้นะครับ เนี่ยถ้าเรากลมๆเนี่ยผมนึกถึงเตียงนอนรถไฟสมัยก่อนเลยนะฮะ ถ้ารถนอนสมัยก่อนนะมันก็มีนะ เตียงโคมไฟแบบนี้ ปัจจุบันก็มีอยู่นะส่วนใหญ่ต้องเจอรถนอนพัดลมนะครับถ้ารถนอนรุ่นเก่าเนี่ยจะมีนะแต่รถรุ่นเก่าปรับอากาศ อ่าสามสองเตียงนะตอนหลังไม่มีแล้วนะครับ นี่ก็กุญแจห้องนะ ก็เป็นอ่าแบบอ่า family room นะครับ family room คือเป็นแบบโอมา ชุดใหญ่ครอบครัวนะฮะ นี่ก็จะมีรหัส Wi-Fi นะครับนี่นะ ก็มีเครื่องปรับอากาศมีรีโมทนะเนี่ยบันไดนะเดี๋ยว ขออนุญาตขึ้นบันไดตรงนี้แล้วกัน เนี่ยมันก็มันก็เหมือนกันนะฮะขออภัย มันต้องเหนียวตัวล้างตัวนะ นี่นะก็จะมีผ้าห่มมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> เออ ไม่เป็นไรครับ คนเดินทางรีวิวเนาะมันต้องเจออะไรอุปสรรคนะครับ ก็มีน้ำดื่มนะ มีถุงนะครับ ถือว่าโชคดีไปว่าได้ห้องมีห้องน้ำในตัวนะครับตะกี้ผมเห็นอ่าห้องคนมาเลเนาะที่นอนเนี่ย ต้องอาบห้องน้ำรวมนะครับ แต่ผมเคยอาบห้องน้ำห้องน้ำรวมนะ ที่ อ่าโรงแรมที่ผมเคยรีวิวอย่างเช่นอะไรนะตรงแถว เอ็ม อาร์ ที นะครับ ก็เพื่อลองไล่หาดูนะ จะมีห้องส่วนตัวปุ๊บแต่ห้องน้ำไม่มีต้องไปอาบน้ำห้องห้องรวมนะครับ แต่ผมมาช่วงดึกดีนี่คนน้อยหน่อยนะครับ ครับก็ทางในคลิปบางส่วนที่ผมนี่พูดฟังไม่รู้เรื่อง ถ้ามีข้อมูลผิดพลาด ถ้าอาสนไหวก็ต้องกราบขออภัยนะ สวัสดีครับ